ปิดด้วยระบบหยุดอากาศเข้าย่อขยุยครับ โครงสร้างที่เราจะสัมพันธภาพอย่างเดียวคือโครงสร้างที่เป็นกึ่ง automatic ที่ธรรมชาติของการเกิดเองธรรมชาติแอมมี่อวารอนบอกไม่มีใครสร้างนะครับนี่ภาษาแบบนี้พูดไว้เพื่อให้กันตัวเองแล้วเวลามีปัญหาก็ไปซัดแอมมี่อวารอนโอเคนะครับ เมื่อเรามีปฏิสัมพันธ์กับกึ่ง automatic ตัวเดียวก็พอ ไอตัว auto เอาไว้รู้แต่ไอตัวกึ่ง auto เอาไว้เหมือนกับเราสัมผัสได้เช่น เนี่ยครับ เราสั่งได้เหมือนสั่งคีย์บอร์ด เห็นไหมครับเราสั่งได้แต่ตุบตับกับบอทหรือบันทึกเราสั่งไม่ได้นอกจากเราไปรู้มันเราทำได้เพียงแค่หยุดมัน เออ พอตุบตับกับย่อขยเอ่อบันทึกไม่ต้องไปสั่งมันมันหยุดได้เลยอย่างเดียวนะครับมาดิคุสหยุดกับดับนะครับ พอเสร็จปุ๊บเรา เราอะไรครับ เรารู้แล้วว่าโครงสร้างเดียวที่เราจะต้องทำกระบวนการเราไม่ต้องไปรับผิดชอบถึงสามตัวเรารู้ตัวเดียวเราเข้าออกตัวเดียวคือย่อขยุยย่อขยุยเนี่ยนะครับยากมากตะโกนนะย่อขยุยเนี่ยยากมากตรงไหนยากมากตรงที่ เราไม่เคยตั้งข้อสังเกตกับตัวเราว่าไอ้ข้างนอกข้างในเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร มันก็เลยพลาดมันจะได้ง่ายสำหรับพวกคนที่เป็นที่เขาว่าเป็นภูมิแพ้ครับนั่นแหละพวกแพ้อากาศจะรู้ง่ายนะครับ มันจะจามทันที เนี่ยฮะย่อขยุย เห็นไหมดูย่อขยุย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  ไอตัวย่อขยุยเนี่ยแหละครับณวันนี้นะครับยังไงก็ตามสู้ตัวเราตอนเป็นเด็กไม่ได้ เห็นไหม ตัวเราตอนเป็นเด็กอะลองวิ่งไล่เด็กเนี่ยโอ้โห มันยังไม่เหนื่อยแล้วเรานี่หอบแหกๆแล้วอะลองไปวิ่งไล่เด็กเลยครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าอะไรครับมันหดครับ มันเหียกมันห่อมันเหือดมันหายครับ ถ้าเราไม่ได้กระตุ้นมันอย่างมีนัยสำคัญ นึกออกไหมครับสปาร์ติคัส ต่อให้เรากระตุ้นมันกระตุ้นไม่เป็นก็จะไปทำให้ตุบตับรับโหลดอยู่ๆไปนั่งอยู่ในสวนออกกำลังกายใหม่ๆน็อกเลยครับ คอหักคอเอียงเลย นั่นแหละครับเจนก็เป็นนะหลายๆรอบนะอย่าอย่าชะล่าใจนะเจนก็เป็นนะ เพราะฉะนั้นน่ะไอ้ตรงนี้ครับมันไม่เข้าใครออกใคร ก็เพราะการออกกำลังไปไม่รู้เรื่องราวของคอรสอนตุบตับไม่รู้เรื่องราวของคอรสอนบอทไม่รู้เรื่องราวของคอรสอนย่อขย่อยย่อขย่อย เอ่อรับประกันความเสี่ยงนะครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะอะไรครับทุกคนต้องตาย ไม่ได้รับประกันความตายนึกออกไหมครับ มาดูต่อ เมื่อย่อขยุยเป็นจักรกลสำคัญที่เป็นกึ่ง automatic ที่ธรรมชาติของการเกิดเองสร้างมาไม่ได้มีใครสร้างตามแอมมี่วารอนว่าไม่ได้มีพระเจ้าแอมมี่พูดนะตัวไหนสร้าง มันเกิดเอง มันเกิดเองตามนัยยะของเผ่าพันธุ์หนึ่งปูเซงที่ว่านะครับ เผ่าพันธุ์หนึ่งปูเซงเขาว่าไว้เขาว่า เราก็ไม่รู้เขาเพราะว่าเราเราเข้าไม่ถึงเผ่าพันธุ์หนึ่งปูเซงแต่เรากำลังละเมียดลิ้มละเลีย ไปเรื่อยๆนึกออกไหมครับ เรื่องที่พูดไม่ได้อ้างถึงอ้างอิง เกินกว่าตัวมนุษย์โอเคนะครับมาดิคุชไปต่อคำอธิบายต่างหากที่จะเอามาเชื่อมโยงพอเป็นภาษาในการที่จะทำให้เจือดเปื้อนไปด้วยกันได้ ไม่มีอะไร เสียงยังมาอยู่โอเค เสร็จปุ๊บเมื่อเราไม่ต้องไปรับผิดชอบ ตุบตับและเราไม่ต้องรับผิดชอบบอทหรือบันทึกเรารู้อย่างเดียวว่ามันทำงานเหมือนกันหมดเลยครับทุกโครงสร้าง มันดูกระโผล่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 ดูกระตับตุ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 กระตับเห็นไหมครับ ตุกระตับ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 ทุกครั้งของการตุกระตับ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 จะปลดปล่อยการตะพิษออกมาเป็นสัญญาณไฟเฟซึ่งอยู่ อยู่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 กันแค่เผ่าอินิชัน อยู่อยู่กันแค่เผ่าอินิชัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ว่ามันมีมูลค่าเท่ากับภาษาอะไร มันมีมูลค่าเท่ากับภาษาอะไรถ้าในเป็นพุทธศาสตร์เขาเรียกภาษาสติ ภาษาสตินะ ไม่งนนะ ไม่ใช่สตินะ ใครก็ตามที่ใช้สติอยู่แสดงว่ายังเข้าไม่ถึงสติ ใครก็ตามที่ไปยังปฏิบัติอยู่ก็แสดงว่าเข้าไม่ถึงการปฏิบัติใครก็ตามที่ยังออกนอกตัวอยู่และแต่งตัวไปทำนู่นทำนี่ก็ยังเข้าไม่ถึงในตัวเรา เพราะฉะนั้นเจียนพูดภาษาสติถ้าเป็นกลุ่มของมนุษย์พันธุ์ใหม่หรือว่ากลุ่มบริสุทธิ์หรือค่าคงที่เขาเรียกว่าสถิต กลุ่มมนุษย์ศาสตร์บริสุทธิ์สารบริสุทธิ์สื่อสารเรื่องราวความบริสุทธิ์หรือค่าคงที่เนี่ยครับ มันจะ cover กลุ่มภาวะเจ้า กลุ่ม God Only กลุ่มนิพพาน ภาษาเดียวกันหมดกลุ่มพระธรรมนะครับเป็นเรื่องราวของโรงงานไฟฟ้าซึ่งเป็นไฟฟ้าสถิต คือภาษาอัปเดตล่าสุดขององค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษยี่สิบเอ็ดผมเรียกว่าแอลมี่อวารอน จบไหมครับ โรงงานตัวนี้ขึ้นตรงอยู่กับศูนย์กลางผ่ากลางเราในตัวมนุษย์ไปศูนย์กลางโลกศูนย์กลางดวงจันทร์ศูนย์กลางดวงอาทิตย์ศูนย์กลางดาวฤกษ์และดาวไม่ฤกษ์ทั้งหมด จนพาดผ่านไปถึงค่าคงที่หรือ empty news โอเคไหมครับชัดเจนนะมันตราพิษได้โดยการเกิดเองครับ ถ้าเราต้องไปรับผิดชอบมันเราต้องหยุดการเกิดได้ ไม่ให้มันตระพิษ มันจะได้หยุดเวลาได้ set zero ได้ ซึ่งเจียนบอกว่าเนี่ยเล่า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 ให้รู้ที่มา จะได้เอาไว้ป้องกันตัวเองเวลาเราเข้าชั้นลึก เพราะเราไม่มีชุด Data Boost Database หรือชุดข้อมูลในการที่เราเข้าไปในตัวเรา Interception ประมาณนั้น โอเคนะครับสปอติคัช ไปต่อ เมื่อเรารู้แล้วว่าโครงสร้างตัวนี้มันขึ้นตรงอยู่กับอะไรครับ empty nose หรือความว่างหรือพลังงานบริสุทธิ์หรือค่าคงที่ วันนี้มีคนถามรุ่นใหญ่ถามว่าค่าคงที่มันคือนึกคิดไหมโอ้โห เจียนตอบแบบ แมวเหมียวเลยฮะเฮ้ยผมว่าคนถามเขาเจ๋งมากนะเขาจับประเด็นแบบว่าค่าคงที่คืออะไร ค่าคงที่ลุงงอกบอกว่าเป็นผ้าปูโต๊ะ ค่าไม่คงที่คือจานชามหม้อไหที่อยู่เป็นผ้าปูโต๊ะเป็นแจกันเป็นศอกเท้าคางที่เรานั่งกินตะกงตะเกียบ ศักยภาพของค่าคงที่คือการดึงผ้าปูโต๊ะออกของอยู่บนโต๊ะแขนเราตัวเรากระเด็นหมด จบไหมครับ พอมาถึง non-con ตายทีเพราะว่าเดิมเคยอธิบายได้แต่นี้จำไม่ได้แล้วเพราะมันใช้ ignition ซะบ่อย เดี๋ยวไว้วันหน้าจะหาให้ เสร็จปุ๊บเรามาดูตัว bot โรงงาน bot ตัวที่สามทำไมถึงบอกว่าเป็น automatic ไม่ใช่กึ่ง auto เพราะมันรับ อัตรากำลังของการตระพิษขึ้นตรงอยู่กับการตระพิษเท่ากับดึกกระโผล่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  หนำซ้ำมันยังหมุนได้ครับ มันจำค่าการหมุนด้วยก็คือวัตตะก็คือสารเสพพุนหรือว่าพลังงานคือกลุ่มมนุษย์ต่างดาวนอกตัวนั่นเอง มันรับรู้การหมุนตั้งแต่ศูนย์กลาง ออกนอกศูนย์กลางเป็น infinity ครับมันจำหมด เมื่อมันหมุนจะเหนือหมุนเหมือนกับอยากจะเหนือตุบตาบต้องทำไงครับจะต้องหยุดหมุนได้ครับหยุดเวลานั่นเอง เห็นไหมครับสวัสดีครับ หยุดการเปลี่ยนแปลงก็ได้หยุดค่าไม่คงที่ก็ได้แสดงว่าอะไรครับต้องยุ่งไหมไม่ต้องครับเพราะอะไรครับหยุดไม่ได้ครับเออ มันจึงเหลือแค่ตัวเดียว เห็นไหมครับวันนี้ได้รายละเอียดของโรงงานเลยนะ โรงงานเลยนะวันนี้เราได้หัวจุยโรงงานเลยว่าเฮ้ย เจียนทำไมเวลาเข้าชั้นลึกแล้วมันหลงเหลงจังเลยก็ใช่อะดิก็เราอ่ะเป็นค่าไม่คงที่แต่เจียนอ่ะไปโผล่นู่นน่ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของค่าคงที่นู่น โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นมันไปกลับกรุงเทพไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่เชียงใหม่กรุงเทพเชียงเทพเชียงใหม่อยู่แค่นี้มันไปกลับอยู่แค่นี้ มันไปกลับซะจนชิน เอฟจนอิงมังอิงในหัวใจ ลึกเข้าไปก่อนใจลงทุกที เจ็บจึงใจ ลอยแม้เป็นปี ก็ทง เจ็บไปเจ็บมาทุกวันก็เลยหมดหมดกำลังจะเสียใจ ไปกว่านี้อยากจะมีใครก็เชิญได้เลยเต็งตีอย่าให้ชังชังไปกว่านี้ ไม่มีทางเห็นไหมครับก็นี่คือบอท ต้องให้เวลาบอทเพื่อสุนทรียศาสตร์ในการนำเสนอเพื่อการตอบสนองต่อเพื่อนเชนนะครับในช่วงวัยของยุค เก้าสิบ เสร็จปุ๊บเมื่อเรารู้จักกับ อุปจรของโรงงานแล้วว่าเราไม่ต้องไปวุ่นวายกับการตุบตับและบันทึก แต่เรารู้มันได้ผ่านตัวย่อขยุยเพราะย่อขยุยมันก็เป็นตัวประสานความสัมพันธ์ระหว่าง ตุบตับแล้วก็บอทเหมือนกัน หนำซ้ำอีตัวของ ย่อขยุยเนี่ยครับ